แม่น้ำป่าสักมีต้นกำเนิดจากเทือกเขาเพชรบูรณ์ในจังหวัดเลย ไหลผ่านจังหวัดเพชรบูรณ์ ลพบุรี สระบุรี และไปรวมกับแม่น้ำเจ้าพระยาที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา แม่น้ำป่าสักได้นำความอุดมสมบูรณ์มาสู่จังหวัดสระบุรี ก่อให้เกิดพื้นที่เกษตรกรรมชุมชน และอุตสาหกรรม นอกจากนี้แม่น้ำป่าสักยังก่อให้เกิดผลผลิตด้านการประมงของจังหวัดสระบุรีทั้งในด้านการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ โดยเฉพาะการเลี้ยงปลานิลและปลาทับทิมในกระชัง ซึ่งมีผลผลิตมากกว่า หกร้อย ตันต่อปี คิดเป็นมูลค่าไม่น้อยกว่า ห้าสิบ ล้านบาท และผลผลิตจากธรรมชาติไม่น้อยกว่า ห้าร้อย ตันต่อปี มูลค่ากว่า ยี่สิบ ล้านบาท ทุกๆปี แต่เนื่องจากตลอดระยะเวลาที่แม่น้ำป่าสักไหลผ่าน เป็นที่ตั้งของชุมชนและโรงงานอุตสาหกรรม โดยเฉพาะในช่วงหน้าร้อนของทุกปี แม่น้ำป่าสักมักเกิดปัญหาเน่าเสีย ทำให้ปลาที่เลี้ยงในกระชังและสัตว์น้ำธรรมชาติตายเป็นจำนวนมาก
แต่ในบรรดาสัตว์น้ำที่อาศัยอยู่ในแม่น้ำป่าสักมีปลาน้ำจืดชนิดหนึ่งค่ะที่พบได้มากที่สุดในแม่น้ำป่าสักนั่นก็คือปลาเทโพวันนี้จะนำคุณผู้ชมนะคะได้ไปรู้จักแง่มุมต่างๆของปลาเทโพค่ะ
เทโพเป็นปลาน้ำจืดไม่มีเกล็ดขนาดใหญ่ชนิดหนึ่งวงเดียวกับปลาสวายมักจะมีปลาลักษณะปลาเทโพเนี่ยก็จะมีจุดสีดำนะครับอยู่ฐานคีบอกนะครับ พบในแม่น้ำสายหลักนะครับของประเทศไทยแล้วก็ลำน้ำสาขานะฮะแล้วก็ ปลาเทโพเนี่ยนะครับ จะมักพบอยู่รวมฝูงอยู่กับพวกปลาสวายนะครับเป็นปลาที่นิยมนำมารับประทานแล้วก็เลี้ยงเป็นปลาสวยงามครับ
ในจังหวัดสระบุรีมีพื้นที่อนุรักษ์หลายแห่งที่มีปลาเทโพชุกชุม โดยเฉพาะบริเวณหน้าวัดต่างๆ ที่อยู่ริมแม่น้ำป่าสัก ได้แก่วัดศาลาแดง วัดจันทบุรี นอกจากนี้ยังมีแหล่งอนุรักษ์ของเอกชนที่เป็นแพร้านอาหารในแม่น้ำป่าสัก
คือลักษณะที่เราให้คือเราให้อาหาร แล้วก็ข้อสำคัญคือเราจะไม่ทำเขา เราจะไม่ตกปลาหรือว่าจะให้คนที่มาตกปลาเราไม่อนุญาต เป็นการ รักษา รักษาปลานะนะลักษณะนั้นค่ะ
แหล่งอนุรักษ์ของเอกชนอีกแหล่งหนึ่งที่น่าสนใจก็คือลุงหยด ซึ่งเป็นเกษตรกรที่เลี้ยงปลาทับทิมในกระชังมานานนับสิบปี ลุงหยดได้อนุรักษ์ปลาเทโพมานานหลายปี
ครับปลาเทโพผมก็ทั้งปลาสวายทั้งสองอย่างมันเข้ามา มาอยู่ประมาณสี่ห้าปีแล้วครับ ประมาณสี่ห้าปีตอนนี้เข้ามาตอนนี้พอน้ำหลากน้ำฝุ่นก็จะไป พอน้ำฝุ่นไปแล้วก็พอน้ำเริ่มน้ำใสแล้วก็จะเข้ามามามาอยู่ใหม่ ผมก็จะซื้อขนมมาให้กินอาทิตย์ละประมาณห้าร้อยบาท
ในส่วนของสำนักงานประมงจังหวัดเองก็จะขอรับการสนับสนุนงบประมาณจากจังหวัดและจัดการจัดทำโครงการปลาหน้าวัดกับวังปลาหน้าบ้านนะครับวังปลาหน้าบ้านก็จะไปในกลุ่มของเกษตรกรผู้เลี้ยงปลาในกระชังนะครับทำนองเดียวกับบ้านของลุงหยดนะครับที่จะอนุรักษ์ปลาเทโพในแม่น้ำป่าสักไว้นะครับเพื่อเป็นแหล่งสต็อกพ่อแม่พันธุ์ เป็นเป็นเป็นตัวช่วยในการกำจัดของเสียจากปลากระชังนะครับหลังจากการการเลี้ยงปลากระชังแล้วของเสียจะลงสู่แม่น้ำป่าสักเราก็จะใช้ปลาเทโพเป็นตัวช่วยชีวบำบัดในการกำจัดน้ำเสียจากจากการเลี้ยงปลาในกระชังครับ
ในช่วงฤดูน้ำแดงคือตั้งแต่ สิบห้า สิบหก พฤษภาถึง สิบห้า กันยายนของทุกปี โดย หน่วยจะมี เรือ ตรวจการนะครับ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ ออกมาตรวจการตรวจตามลำน้ำต่างๆ ทุกเดือนนะครับ เกือบเกือบทุกอาทิตย์ก็ว่าได้นะครับนะครับ โดยแผนของเรามี ทั้งปีนะครับ โดยโดยเราจะมีเจ้าหน้าที่ตรวจตรวจตราตามแหล่งน้ำต่างๆ เพื่อจะ ปกป้อง หรือว่าดูแลทรัพยากรสัตว์น้ำจืดของเรา เพื่อจะได้ใช้ได้ยั่งยืนต่อไปนะครับ
คุณผู้ชมคงได้ทราบถึงคุณค่าของปลาเทโพในแม่น้ำป่าสักกันแล้วนะคะ จะเห็นได้ว่าปลาเทโพที่เราเลี้ยงไว้ในแม่น้ำป่าสักนอกจากจะมีคุณค่าทางด้านเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อมแล้วยังสามารถทำให้เราได้เพลิดเพลินเพราะได้เลี้ยงดูเขาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ ปลาเทโพเจ้าพ่อแห่งแม่น้ำป่าสักถือว่าเป็นปลาที่น่าจะอนุรักษ์ไว้ให้กับคนรุ่นหลังได้ชมกันด้วย เพราะฉะนั้นเมื่อเราเห็นถึงคุณค่าแล้ว ก็อยากจะขอความกรุณาทุกๆท่านนะคะ ร่วมกันอนุรักษ์ปลาเทโพในแม่น้ำป่าสักวันนี้สวัสดีค่ะ